เขายิงกันแบบนี้ AK อะโหลเขายิงกันแบบนี้ AK อะโหล ไอ้ต้องเราหลายตัวยังวะ
บ้านผมบ้านผม
เอ้ยมึงไม่พูดงั้นน่ะ เอ้ยมึงมารับผิดชอบกูดิใครบอกบ้านผมอ่ะ
ขึ้นบ้านอัลฟาคิวไปตัวนึงอะโหล
บ้านผมโดนชาร์จว่ะ น้านัดช่วยหน่อยดิ
โอเคโอเคครับ
ซุปเปอร์สเปรย์เวน
ยัดเลยยัดเลยไปตามรถชาร์จไม่ได้เหรอ
นู่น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 ห้องน้ำอ่ะ
แฮนด์เมดไหม
บ้านห้านกครับดังกลาง
เฮ้ยเราไปชาร์จบ้านห้าดีกว่าตั้มฮัลโหล
รออะไรอ่ะ
ไปชาร์จเร็วมาอยู่อ่ะมาอยู่สองตัวข้างบน
หลบดิ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไม่มียา
เคลียร์เคลียร์เคลียร์เหลือข้างล่างเหลือบ้านเห็ดบ้านเห็ดบ้านเห็ด ดาวบ้านเห็ดดาวบ้านเห็ดดาว พี่ขอเก็บของก่อนพี่จะเพิ่งเก็บอีเด็กดอกทอง มาผมได้กลายเป็นเทพเจ้าเอเคก็ บ้านฝั่งซ้ายยิงกระหน่ำซัมเมอร์เซลมาก
ต้องการแค่คนเขี้ยวใครแฟงได้บ้าง
ดาวดาวหลังบ้านที่ดาวไปชาร์จเลยไปชาร์จเลยพี่กูไม่ไปชาร์จเลย เจ็บมากชาร์จได้ชาร์จเลยหลังบ้านได้แหละหลังไอ้ตั้มไปชาร์จ หลังบ้านได้สองตัวดาวหนึ่งแล้วชาร์จได้ เคลียร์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 เดี๋ยวพี่เคลียร์หลังให้เดี๋ยวพี่เคลียร์หลังให้ หลังตายหลังตาย
พี่ไม่คุยใน Discord อ่ะ
มาชาร์จผมผมโดนเข้า
อยู่บ้านนั้นตัวหนึ่ง ตาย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 อยู่บ้านข้างน่าจะมีอีกนะหลบไปหลบไปหลบไปพี่คุมจะบ้านนี้ให้
ข้างหน้า น็อกหนึ่งพี่ ตาม ตรงผม น็อกหนึ่งแล้วพี่หนึ่งแล้ว
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เฮ้ยไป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 โบดโบดโบด
โบดเหรอ
เฮ้ยมีรถผ่านมา อย่ายิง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 ปล่อยปล่อยปล่อยไหม เราไล่ขึ้นโบดเลยมา เขายิงกันแบบนี้เอเคอะโหลเขายิงกันแบบนี้เอเคอะโหล พี่ยิงข้างบ้านดาวไปหนึ่งตัวแล้ว
ใครวิ่งมา
ฝั่งนู้นตายเอ้ยไม่ หลบหลบอย่าไปเล่นตรงนี้อย่าไปเล่นตรงนี้
ช่วยหน่อยครับ
พี่มีเบอร์พี่มียาไหมครับพี่ เบอร์สี่มียา ครับ
ตายหมดตายหมด
สวยครับพี่เก่งจังครับ
ดาวหนึ่งชาร์จไปชาร์จไปดาวแล้ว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 ไปเลยตั้มขึ้นตั้มขึ้น
เออวิ่งเอาเว้ย
ตั้มขึ้นขวาไปสุดเลยตั้มขวาไปสุดเลยพี่ชาร์จให้ตั้มขวาสุดเลยไอ้สองคนนั้นตามมาครบเลยดิ
อยู่ไหนพี่บ้านไหน
เดี๋ยวพี่ยิงหน้าไอ้นี่ข้างหน้าพี่เนี่ย300เนี่ยหน้าโบสถ์เนี่ยตั้มออกขวาไปสุดเลยนะเดี๋ยวพี่ยิงดึงให้แล้วตั้มร้อยหลังนะสองตัวนะ
กี่ตัวกี่ตัวกี่
ขึ้นบ้านสองชั้นให้
ทำไมตายแค่ตัวเดียวเองอะ เมื่อกี้มันดาวดิไอ้ตั้มยิงเพื่อนมันตายเหรอ
ไม่มีอีก เมื่อกี้ได้ยินเสียงใครเคาะหลังมาทาง330ตัวนึงปืนแทรกมา
มีนี่ไหมครับ
มีคนสั่นเขา5 5 5 5
อ๋อมันอยู่ไหนอะพี่
ไอ้ตัวนี้อีกแล้วว่ะไอ้ตัวนี้แล้วตัวเดิมว่ะตัวเดิมว่ะ
อ๋อ ผมก็นึกว่าอยู่
ตายตายตาย
ตายเลยว่าหมวกสามนะ
สวย
ตายตายตาย ขยับขยับ
ขับเองคันเนี้ยเดี๋ยว ไม่เอาคันหน้าสาว
นี่เล่นตรงนี้เล่นตรงนี้ เล่นเนินเนี่ยเดี๋ยวค่อยไล่ขึ้นบนเพราะว่าเดี๋ยวหมอกจะบีบบ้านเรา
เห็นแวบๆว่าลองมองหน่อยดิมันมีรถจอดอยู่อะรถส้ม มัน drop ตรงนั้นเหรอมีพี่เจม
บ้านมีเหรอ
340มาเขียวมาเขียวตัวหนึ่ง
235มีตัวหนึ่งเห็นปะยืนเอ๋ยอ่ะ
โดนชาร์จบ้านโดนชาร์จบ้านมีตี้หนึ่งเลยพี่เจม
ฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมี ลบพี่จะเอารถไปขับชนรถชนนี่เล่น
บนเขาก็มีบนเขาก็มี
เอาฝั่งนู้นก่อนนะฝั่ง SW ก่อนมาช่วยกันหน่อย บนเขาดาว215เจ็บเจ็บเจ็บ
สวย
เฮ้ยสองนัดไม่ล่วงว่ะสวย
น็อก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 หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวตรง mark ผมมันจะ move มานะ
ลงเนินไปแล้วลงเนิน
เจม ตรงนั้นเคลียร์ยังอ่ะ
115เคลียร์ละ
มาช่วยยันน้องผมสิได้ยิน นี่นะ มาเขียวแล้วนะ
ไปช่วยได้ไปเดี๋ยวพี่ส่ง115ไปช่วยตรงนู้นไปเดี๋ยวพี่ส่งให้ตรงเนี้ย
มาเขียวแล้วมาบนเขาก็ยิงด้วยระวัง บนเขาก็ยิงมานะระวังนะ
ตายเพโซนครับ มันตายเพโซนแล้วพี่มันตายเพโซนแล้ว
สองตัว
นั่นแหละพี่มันตายแล้ว
เอามาเถียงพี่ได้ไงเนี่ยมันดาวอยู่ข้างหลังเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งทีนี้อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะตายไปโซนหรือเปล่านะทีมมันอะทีมมันไม่รู้จะวิ่งเข้าวงหรือเปล่าคนละตัวกับไอ้ตี้เมื่อกี้ไอ้ตี้หมวกสามที่มันตายวงเมื่อกี้ไอ้เสียงสะท้อน
โอเคโอเค
ได้อยู่น่าถ้าเข้ามาได้ได้อยู่ขอบวงฝั่ง170อะถ้าเข้ามาได้นะ
รถจอดแล้วนะรถจอดแล้วนะ มาเขียวมาเขียวเข้า ดังอ่ะ
น่าจะเข้าไม่ได้หรอกน่าจะวิ่งไม่ทัน กระจายเล่นเนอะอย่าซ้อนลายนะ โกดังฝั่งไหนน้องตั้มโกดังมาร์คใช่ไหม
นั่นแหละโกดังสองอันนะโกดังสองอันอ่ะ
โอเค
แล้วก็บนบ้านมีนะ บ้านข้างๆโกดัง
โอเคบนเขายิงพี่โว้ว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  ตั้มดูซ้ายตั้มดูซ้ายตั้มอย่าปล่อยซ้ายมานะ
ดูแล้วดูอยู่ ยิงสู้กับบนเขาอยู่มั้ง มันเอาอะไรเคาะวะ
กระจายกันเล่นกระจายกันเล่นเลยอย่าไปอยู่กลางวงเลยเราไม่ได้ขอบวงดีกว่าไปเล่นขอบวงหลังดีกว่าขอบวงหลังละถอยไปเล่นเลยถอยไปเล่นเลยตรงนี้มันเสียเปรียบโดนหลายจุด
ถอยนะ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยยัน
หลังเข้า170เฮ้ยไอ้ส้มไอ้ส้ม170ข้างหน้าเลยเขา
ไหนไหนพี่เอาให้บอกพี่กันมา170ใช่ปะ
70 170 นั่นแหละเดิน
ไปอยู่หลังต้นไม้หรืออะไร
มันกำลังวิ่งมาผมไม่แน่ใจไม่รู้หลังเนินหรือหลังต้นไม้
น่าจะเป็นตัวที่รอดนั่นแหละ
พอดูได้เลยเดี๋ยวก็โผล่ละ น่าจะหลังต้นไม้แล้วพี่เห็นเราทุกมุมมันเห็นเราอยู่อะ ลอง
ไล่ไปหาเลยง่ายดีไล่ไปหาเลยทำพิษ เจอละ150
ตรงไหนหลังต้นไม้หรืออะไร ตาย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 
สวยสวยสวย ให้พี่07เหลือๆแบ่งพี่มั่ง ขวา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 เข้าขวาเข้า
ก้อนหินก้อนหิน100
เดี๋ยวผมดูซ้ายไว้ให้นะเพราะว่ามันก็ต้องขึ้นมา
สโมกเล่นนะสโมกเล่นเลย ไอตัวชื่อออกกีเนี่ยยิงพี่เดี๋ยวพี่สัญญาจะเอาหัวมันให้หลุดเลยอีเด็กกับทองนะ
เยอะเกิน
ฝั่งขวาดาวหนึ่ง ตรงรถ ตั้มอยู่ไหนตั้มไปเล่นกลางหน่อยตั้มไปเล่นต้นไม้พิกัด10หน่อย เนี่ยต้นไม้หน้าเนี่ยต้นไม้ตรงสโมกนัดอะ
ออกซ้ายนะ ซ้ายแว่นซ้าย ว้าว
นัดยันซ้ายไว้ยันในพวกบ้านไว้ที่พี่เอาฝั่งนี้ให้
โอเคครับ
โอเค2ตัวพิกัด755 2ตัว ตั้มดันล่างเลยดิตั้มดันล่างเลยดิ เฮ้ยเอาฟ้าคิวดันโอ้โหฟ้าคิวตายนี่หว่าใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะไปเคลียร์กับตั้มนะตั้มระเบิดอัดไปก่อน สวยตั้ม สวยสวยฝั่งขวาเคลียร์ป่ะขวาเคลียร์ป่ะหรือซ้ำ
หน้าผมแล้วหน้าผม
ดูกันดูกันน่าจะเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
สวยวู้